Islam is the one.
เรื่องของหะดีษที่ท่านนบีกินน้ำ3 อึก อันนี้ซอฮีฮ์ไหมครับ
ฮะดีษซอฮีฮ์ครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จะดื่มน้ำสามอึก
ครับ
ก็คือดื่มแล้วก็หายใจดื่มแล้วหายใจ
ครับ ครับ
ดื่มแล้วหายใจ
ครับ
ก็เป็นลักษณะการดื่มน้ำ <coughs> ที่มันสอดคล้องกับโภชนาการหรือเป็นรูปแบบ การบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่สอดคล้องกับแพทย์ปัจจุบันที่แนะนำให้ดื่มน้ำ
ครับ
ทิ้งช่วง
ครับ
แล้วก็ให้หายใจ
ครับ
เพราะการดื่มน้ำเข้าหลอดอาหารเนี่ย
ครับ
มันคือน้ำเนี่ยมันเป็นของเหลวไง
ครับ
แล้วถ้าดื่มน้ำเยอะไปเนี่ยมันจะเสี่ยงในการที่จะ ให้กระเพาะนี่กระจุก แล้วก็สร้างปัญหาในเรื่องการหายใจด้วยแต่ถ้าดื่มน้ำสามอึกเนี่ยมันจะทิ้งช่วงให้หายใจคือดื่มน้ำแล้วก็มีลมเข้าเดี๋ยวแล้วก็ลมเข้า
ครับ
ทฤษฎีที่เราเห็นนะครับของสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้ที่พี่น้องจะเห็นมันต้องมีช่วงว่าง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีช่วงฟรีของมัน
เบรก อ่า
ฟรีของมัน
ครับ
มันจะได้เคลื่อนไหวได้ในโลกนี้และอยู่ได้
สามอึกหมายความว่าไงกินหนึ่งหยุดสองหยุด
ดื่มแล้วก็หายใจดื่มแล้วก็หายใจ ดื่มแล้วก็หายใจ
แล้วถ้าไม่หมดอ่ะ
อะไรนะ
แล้วมัน คือยังไม่หมดอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่นะครับเรา
แล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้หิวมากแล้วมันถือว่าผิดไหมฮะ
จะดื่ม ไม่ผิดไม่บาปครับอันนี้เป็นซุนนะห์ของท่านนบี
ครับผม
ไม่ทำก็ไม่บาปแต่ทำแล้วก็ดีนะครับ
โอเค ดีดีนะครับ